จุงกระแม่บางวงกลุ่มเฮครับผม ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมพอดีมีคอมเมนต์เข้ามาให้สอนวิธีหาปลาไหลนะครับ ผมก็เลย เลือกหาหมายที่มันไม่ยากนะ ถ้าตามคลองผมว่ามันจะ ยากนิดนึงยากพอสมควรตามคลองนะเพราะบางทีมันมีป่าหญ้ามีทึบมันแบบ พื้นที่มันต่างระดับอะไรก็ดีมันค่อนข้างจะอธิบายแล้วค่อนข้างจะหายากวันนี้ผมเลยพยายามหาหมายที่มัน พอจะหาได้เริ่มต้นหาควรจะหาตามบ่อตามหนองน้ำแห้งๆนะครับ ตามคลองก็คลองสั้นครับแต่คลองไหนยาว แล้วมันมีพื้นที่ลงไปหาก็ลองไปหาดูนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีหาว่าหายังไง ไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ตรงขอบน้ำนะนี่เนี่ยตรงขอบพื้นนะครับผมอันนี้น้ำอยู่นี่ปลาไหลเขาจะทำรูอย่างนี้ เขาทำขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้น หมายความว่าช่วงที่น้ำมันท่วมพอท่วมถึงนี่ปุ๊บ เขาจะทำรูโผล่หายใจขึ้นมาข้างบนครับ ถ้าน้ำท่วมมาถึงนี่เขาก็จะทำรูหายใจโผล่ขึ้นมาข้างบนอีก นี่ฮะ ตอนท่วมมาถึงนี่เขาก็ทำรูให้ข้างบนอีกครับ หมายความว่าเวลาเราหาเราหาจากข้างบนลงล่างหรือ ถ้าหาข้างล่างเลยหาไม่เจอก็หาถัดขึ้นมา ข้างบนมาเรื่อยๆแบบนี้ครับผม คือเขาจะทำตามตามไอ้ตามระดับน้ำนั่นเองครับถ้าน้ำท่วมสูงเขาก็ทำรูขึ้นมาสูงครับ พอน้ำลงต่ำเขาทำเจาะรูเพิ่ม ตามเอ่อตามระยะน้ำที่เขาลงครับ โอเคเนาะเข้าใจเนาะอ่ะเดี๋ยวไปหาเลยครับ นี่มาเจอแล้วหนึ่งรูครับผม นี่ไหมพอน้ำแห้งปุ๊บเขาเปิดรูมา นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้รูเล็กนะครับผม นี่รูเล็กแบบนี้ผมไม่ใส่นะครับ รูเล็กไม่ใส่ เอ๊ะขออนุญาตแป๊บนึง โอ้โหเวิ้งอะไรเนี่ย เออโอ้โห มันมันเกลี้ยงดีจังเลยทุกคน โอ้ย เกลี้ยงนี่ไม่ใช่รูปปลาไหลเหรอ โอ้เกลี้ยงด้วยแล้วก็มีรอยด้วย ว่ามีทั้งรูปปลาไหลแล้วก็นี่นี่นี่ตรงนี้รูปปลาไหลนี่ อันนี้รูไม่ใหญ่ครับ เอ้ยไม่แน่เว้ย นี่ครับ อืมดูเข้าไปในนี้ครับ ดูเข้าไปในนี้ หนึ่งรูครับผมโอ้ นี่ ในนี้มีหลายตัวหรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอ้ยล้ม เนี่ย โผล่เข้าไปครับ เนี่ยรูปปลาไหล ส่วนอันนี้ที่ผมเปิดไว้ครับนี่ครับ ตอนเห็นรูแรกนี่ นี่ ถ้าทาดูปลาไหลมันทางจะเลี่ยมนี่ครับ ทางจะเลี่ยมนี่รูหายใจมันอีกทีนึงครับ ผมก็จะเปิดนี่แหละ แล้วก็ค่อยเปิดดูครับ นี่ ใส่ตรงนี้ก็ได้ เห็นอะไรแบบนี้ก็แกะๆดูได้นะผม ไม่มีนะ หาอะไร นี่เจออีกแล้วครับ ชัดเจนเลยหาให้ดูสดๆเลยครับ อือหือ นี่ หูปลาไหลชัดเจนครับ ดูสวยนี่ ใช้ได้ใส่ได้ครับผม นี่ แบบนี้ฮะ ถ้ารูปลาไหลมันจะไม่มีขุย ถ้ารูปูมันจะขุย เออจะมีขุยนะครับผมรูปลาไหลจะกลมตามตัว รูปูก็ตามตัวเลยมันจะแบนเพราะตัวมันแบน นะครับถ้าเกิดรูเปิดกว้าง แล้วมีขุย อันนั้นรูปูหรือถ้าเกิดมันไม่มีขุยแต่ว่ารูไปมันแบนๆรูปูนะครับ มีไหมที่รูปลาไหลไปอยู่ในรูปูมีนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันไม่อยู่ถ้าเกิดมันไปอยู่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำตัวแบนตามรูมัน มันก็จะเข้าไปอยู่แล้วรูมันจะเริ่มกลมกลม นะครับก็ถ้าไม่มั่นใจก็ใส่ไปเลยห้าสิบห้าสิบใส่ไปได้เลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกถ้าเกิดมันดึงออกไปแล้วเหยื่อหมดใส่สองข้างเหยื่อจะหมดว่ารูรูปูหรือว่า ถ้าเกิดมันคาบเหยื่อออกมา นั้นรูปูร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนอกจากว่า คาบเออเออเหยื่อมันออกมาข้างนอกแล้วมันพันยุ่ยเยอะตึงเชือกตึงเปี้ยอันนั้นรูปลาไหลอาจจะกินแล้วไม่ติด ถ้าเกิดพันถ้าเกิดหลุดขึ้นมานะครับผมก็เว้นไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยไปซ้ำอีกก็ได้ หรือว่าจะไม่มั่นใจก็ใส่ซ้ำไปได้เลยเพราะอาจจะมีตัวใหม่มากิน นะครับไปเดี๋ยวเราไปใส่ปลาไหลกัน ครับผมไปครับ อันไหนที่ไม่มั่นใจผมก็จะจะใส่ให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจแล้วไม่ใส่เนี่ยเราก็ พลาดโอกาสไปเลยครับปิดคือปิดโอกาสไปเลย นะฮะ มันเลี่ยมครับ เอาละเรียบร้อยแล้วก็มัดครับผม เหมือนจะได้ยินเสียงปลาไหลเคลื่อนตัวครับแล้วกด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 เลยครับ อ่ะนี่ผมจะให้ดูรูปูครับ นี่มีขุยอยู่ข้างนอกนะครับ เปิดออกมา รูไม่เนียนครับผม มีรอยตีน รอยตีนปูนเหมือนแบบรอยหยักๆๆๆเต็มเต็มรูอะ รอยจิ๊กๆเต็มรูแต่ถ้ารูปลาไหลมันจะเนียนก็เหมือนเหมือนปลาไหลเขาเลื้อยผ่านเนี่ยมันจะเนียนวิ่งเลยนะฮะ ส่วนนี้รูปลาไหล อันนี้ยังไม่กิน นะฮะ เนี่ยความต่างมันที่นี่แหละมันจะมีขุยแล้วก็ ปากรูไม่เนียนครับ เนี่ยนะ นี่ปลาไหลเออรูปูรูปูจะแทงเข้าฝั่งเสมอครับ ส่วนน้อยที่จะแทงลงรูลงน้ำนะครับส่วนน้อยถามว่ามีไหมมี นะครับตามคลองเจอบ่อยครับ แต่เป็นรูปูนะครับ ทางจะไม่เนียนรูจะไม่เนียนรูจะแบนนะครับรูปู รูปลาไหลจะกลมเนียน นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับผม อ่ะโอเคทุกคน กลับมาดูตรงนี้เชือกตึงเนี่ย เชือกกระตุกมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันกระตุกปุ๊บนี่มันออกเลยนะครับผม แล้วปลาไหลก็ดึงดึงไม่หลุดด้วย ดูว่าจะติดไหม โอ้โหสู้ครับ โอ้ หนักอยู่นะทุกคน โอ้ โอ้ สู้อย่างเยอะเลยโอ้โหเจ้าวัง อันนึงครับดู ง่ายๆครับผม นะมันจะเนียน ขอบเนี่ยมันจะเนียนเลยครับ แต่น้ำจะเต็มรูนะครับผม พอน้ำมันยังไม่แห้งดีเนาะก็จะเต็มรูอย่างนี้แหละนี่คือรูปลาไหลนะครับแต่รูปูน้อยที่จะมีน้ำแบบนี้ครับ ส่วนน้อยนะครับผม แทบจะไม่มีเลยอ่ะเพราะว่ามันมันดินเข้าฝั่งน้ำก็ไปไม่ถึงอยู่แล้วนะครับผม นี่อันนี้คือรูปลาไหลครับ จุงกระตอนเช้าครับผมสวัสดีตอนเช้าอะ อากาศวันนี้เย็นสบายนะครับแต่ว่า จะเห็นหมอกอยู่ด้านหลัง นะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่หมอกนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่าครับ เพราะว่าแถวบ้านผมนี่ก็เผาเยอะเผาไร่เผานา ตัดไม้ริมคลองนี่ตัดทิ้งหมดเลยแล้วก็เผา คิดว่าน่าจะเผาตัดเพื่อจะปลูกยูคาครับเผาเกลี้ยงเลย <laughs> ไม่น่านะไม่แปลกใจเลยผึ้งบ้านหลวงผึ้งหลวงบ้านผมไม่มี แล้วก็ผึ้งมิ้มปีนี้หาแค่ไม่มีครับ โอ้โหเล่นเผาซะขนาดนี้ โอ้น่ากลัวพี่น้องทุกวันนี้เกษตรกรทำงาน ทำไร่ทำนาแบบนี้นะครับน่ากลัวครับ มีอะไรก็ตัดทิ้งหมดเลยไม่รู้ว่าอนาคตลูกหลานเรามันจะมี ต้นไม้ถึงตอนนั้นไหมนะครับผม ถึงตอนนั้นแล้วโลกจะเป็นยังไงครับน่ากลัวครับ ต้นไม้หายากขึ้นทุกวัน ไปเราไปดูปลาไหลครับผมว่าจะติดไหมไปครับ โอ้จะมองเห็นไหมเนี่ยทุกคน หืจะมองเห็นไหมนี่ อ่าอันนี้ก่อน อันนี้กินไหม ในเชือกอยู่ไหน อ้าวเชือกโอ้เชือกอยู่นี่ อ๋อนี่ไม่ติดครับ เฮ้ยเหมือนมีฝนหยดลงมาแล้วทุกคน นี่มันมีมันมีทุย ฝนเหมือนจะหยดลงมาแล้วครับอ่ะ นี่ไม่ติด โอ้ไม่ได้ใส่บูทมาด้วย นี่นี่แหละ ปาดอันนี้ก็ไม่กิน มีรอยดึงอยู่แต่ไม่กินครับไม่ติดครับ อ้าลูกบักใหญ่เลย ไม่กินเฉย เอามาตึงไอ้เส้นที่อยู่ข้างบนครับ เส้นที่อยู่ในน้ำไม่ติดครับไม่ตึง โอ้โห เอ็งออกไหมเนี่ยทุกคน จะตายแล้วเหรอ มีดึงกลับด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้องเอามัดไว้ก่อน เอาไม้มาแทงครับ แทงไล่ครับ โหฝนตกเฉยเลย ปาด ยังไม่ตายนะตัวนี้ยังไม่ตาย โอ้โหดึงกลับดึงกลับ โอเคครับพี่น้องครับมาถึงบ้านฝนตกเออฝนหยุดพอดี นะครับผมโดนฝนไล่ เปียกหมดเลยนะครับผม มือนี่มันจะได้ล้างเลยมีแต่โคลนนี่โอ้สุดท้ายก็ไม่ได้สักแต้มครับโดนงูกินครับผมว่าคิดว่าปลาไหลน่าจะไม่อยู่แล้วเพราะว่างูมันเข้าไปอยู่แทนครับ ไอ้งูตัวนี้งูกินปลาไหลด้วยนะมันชอบกินปลาไหลนะครับอาหารโปรดมันเลยแหละ น่าจะไม่ปลาไหลน่าไม่อยู่แล้วโอ้โหเสียดายครับดูเบลอเลยนะฮะ
งูอยู่ในรูปลาไหล
เออติด
เออ
ดึงออกมาโอ้โหแล้วพี่จกเข้าไปในรูด้วยนะ
แล้วพี่สัมผัสมันไหม
ไม่ ตอนสัมผัสนะพี่ว่าพี่กรี๊ดแตกแต่
ที่ไหนเจ๊
จริง คิดมาแล้วแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายไอ้นุมันพายเรือแล้วมันเอาไปใกล้ๆงูอ่ะติดงูไอ้งูนี่แหละ
เออ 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 เออ
ตัวใหญ่กว่านี้อีก
เออ เออ
อืมกรี๊ดแตกเลยอ่ะโอเคพี่น้องอดครับผมก็ได้มาแต้มหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปที่แนะนำวิธีหาปลาไหลนะครับผมหารูปปลาไหลเนาะ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวจะเวลาทำคลิปปลาไหลก็จะสาธิตวิธีหาไปเรื่อยๆทุกคลิปเลยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมขออนุญาตอาบน้ำอะไรก่อนนะครับอาบน้ำล้างมือล้างตัว ล้างมือล้างตัวครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ